เคยสงสัยไหมคะ แค่เปลี่ยนมาใช้เครื่องจักรเบเกอรี่ จะช่วยเพิ่มยอดขายได้ยังไง วันนี้กันจะพาคุณมาดูว่า การลงทุนกับเครื่องจักรเบเกอรี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวก แต่คือการขยายกำไรที่จับต้องได้ ข้อแรก เพิ่มกำลังการผลิตเท่ากับรับออเดอร์ได้มากขึ้น จากเดิมที่คุณทำขนมวันละ 200 ชิ้น เครื่องจักรสามารถเพิ่มยอดขายผลิตเป็น 1,000 ชิ้นต่อวัน ลูกค้าไม่ต้องรอ คุณก็ไม่พลาดยอดขายค่ะ 2. มาตรฐานสินค้าเท่ากันทุกชิ้น เครื่องจักรช่วยให้ขนมออกมาขนาดเท่ากัน สีเท่ากัน รสชาติเท่ากัน ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเพราะคุณภาพไม่เปลี่ยน เรื่องนี้สำคัญมากเลยค่ะ ข้อที่ 3 ลดต้นทุนแรงงาน เท่ากับเพิ่มกำไรต่อชิ้น คุณไม่ต้องใช้คน 4 คนในการปั้นแป้ง แค่เครื่องเดียวก็จบ ต้นทุนแรงงานลดลง รายได้สุทธิก็เพิ่มมากขึ้นค่ะ 4. เพิ่มความน่าเชื่อถือ เท่ากับต่อรองกับหน้าร้าน ดีลใหญ่ได้ง่ายขึ้น เมื่อคุณมีไลน์ผลิตมืออาชีพแล้วนะคะ ร้านค้าหรือดีลเลอร์ที่มั่นใจ กล้าที่จะสั่งล็อตใหญ่เพราะมั่นใจว่าคุณส่งของทันแน่นอนค่ะ ข้อสุดท้ายข้อ 5 ต่อยอดสู่แบรนด์ของตัวเองได้ง่าย เมื่อผลิตได้เยอะ ขายได้ไว คุณจะมีเวลาไปโฟกัสกับเรื่องแบรนด์ เรื่องการตลาด สร้างชื่อให้แบรนด์ของคุณเติบโตแบบยั่งยืน และนี่คือเหตุผลว่าทำไมธุรกิจเบเกอรี่ยุคใหม่ ถึงต้องมีเครื่องจักร เพราะมันคือการลงทุนที่ตอบแทนด้วยยอดขาย และอนาคตของธุรกิจของคุณค่ะ สนใจติดต่อ บริษัท DP Food and Bakery Equipment หรือโทรสายด่วน เบอร์ 0886416051 และ 0979496151 บริษัท DP Food and Bakery Equipment ยินดีให้บริการค่ะ